โอ๊ยแพ้แพ้แพ้
โอ้ยโอ้ย
นวดหลังนวดหลัง เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่นี่หูอยู่นี่ จับหน่อยจับหน่อยจับ <laughs> ล้วงตูด ขาล้วงไม่ได้ตูดเลยอย่าพึ่งนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว มันนอนแล้ว
โอ้ยมันนอนเลย
ไปเดี๋ยวไปฟังนู้นไปฟังนู้นไปฟังนู้น
ดูมันดิ โอ้โหมันเอา
ขาเกี่ยวไว้
มันเอาขาเกี่ยวขอบ
ไอ้เหี้ยไอ้เจ็บ
ขอบกางเกง
ไอ้ตูด
อ่ะนวดเร็วนวดเร็ว
โอ้แป้งติดเสื้อเลย
นอนนอน
โอ้ยตูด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 
แงะ
ตูด
ทับมันทับมันทับมัน
ตูด รู้แล้ว
เด็กระวังเท้า
ฉีดน้ำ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 
มึงพี่ก็ต้องนวดมึงพี่ก็ต้องนวดอ่ะเจ็
อ๋อ
เดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว
กตก
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
อะไร แทงตูด ไม่ใช่ทำตูดกู
แหม
มันดีไหม
เดี๋ยวปิดก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นมาขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว
ติดติด ไกลไปไกลไป
อ่ะอยู่เกี่ยวเกี่ยวอยู่ นวดไหลเออนวด
เออนวดนวด
นวดนวดเดินเดินนวดนวด
นวดดิ
เดินดิ
ซ้ายขวาซ้ายเอา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะหล่อน
แงะแงะแงะเลย
นอนเลยเฮง
แงะไปเลย แงะไปเลย
เอามาอะไร จะนวดอ่ะ นวดพะเบียเอาขึ้นมาเกาะ แต่งขนบนหลัง
ติดแล้วเว้ยโอ้โห โอ้โห
แย่แล้วแพ้แล้วไอ้เหี้ยธรรมศาสตร์แม่งไม่บุกเลย
ใครใครนำใครนำ
จุฬา
จุฬาวะ
มองมันมองจริง
หลังนี่ธรรมศาสตร์แพ้จุฬานี่
เชื่อแป้งค่ะโอ้โห
เองสบายไปแล้วนะ มันไซส์ขนบนหลังพี่บีอะ
เอ้ย
แป้งก็ติดเองอะ
เอ้ย
เกาะติดแล้วแบบ
อาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวสระผมหน่อย
เด็ก
คือไปทำอะไร
ดีลองกระดิกหลังหลังให้ไหล
ดึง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 ตุงชิงตุงเชตุงชิงตุงเช ดึงตุงชิงตุงเช ตุ่งเชงตุ่งเช
แน่นเลย
ดึงดึงดึงชึงชึงชึงตุ่งเชงตุ่งเชตุ่งเชงตุ่งเช โอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเดินเดินเดิน ไปตูดแล้วไปกัดตูดอีกแล้วไอ้ย นวดตูด เอ้ยลงตูด
เหม็นไหม
เดี๋ยวตดเดี๋ยวตดใส่เลย
ปล่อยตุดใส่
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เดี๋ยวตด
เลย
เดินไปแล้วเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงดูมันนวดอยู่นะ
ใส่เลย
พอละ
กัดคอเราจะกัดสร้อยจะกัดสร้อยจะกัดสร้อยสร้อยสร้อย
ไม่เอาอย่ามายุ่ง ไม่ยุ่งต่อยฉัน อะไรกัน โอ๊ย
เหยียบมือเลย เอามาตีลังกา
โอ๊ยโอ๊ยหูหูอะไรอะลูก ทำไมอะนอนหน่อยนอนหน่อยไม่ได้เหรอ ขอนอนหน่อยได้ไหม
เอาบีเขาหลับ
โอ้ยอื่นละอื่นละ